สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องไปหาเลาะครับผม เอ่อตอนนี้ผมอยู่สี่แยกกลางเมืองของ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกาเนาะ เอ่อวันนี้นะมีโอกาสนะครับ ว่างพอที่จะไปว่าจะไปไหว้พระ ไปทำบุญแล้วก็ไหว้พระแล้วก็เที่ยวไปด้วย เขาบอกว่าตรงนี้มีแถวแถวเนี้ยแอเรียเนี้ยมีวัดใกล้ๆกันแล้วสวยๆอยู่หลายวัดเลย วัดถ้ำแสงเพชรถ้ำแสงแก้วมีโอ้ อ๋อลืออำนาจก็มีอีกที่อำเภอลืออำนาจก็มีอีก ทีนี้ วัดแรกเลยครับ one day trip ของผมวันนี้จะไปก็คือวัดถ้ำแสงเพชรเนาะ อ่าตรงนี้นะครับข้างหน้านี้มีทางเข้า ถ้ำแสงเพชรนะครับ วัดถ้ำแสงเพชร จากปากทางเข้ามา สามจุดเจ็ด กิโล เป็นเขานะครับ ลักษณะเนี้ยเหมือนเขาแต่ว่าไม่สูงมากอะครับ เป็นทางขึ้นเนินเขา เข้ามาก็โอ้ป่าไผ่ร่มรื่นเลยครับ ต้นไม้คลุม โอ้ นี่คุณดู โอ้ต้นไผ่นะครับ ริมข้างทางแล้วมันเป็น ถนนต้นไผ่อะต้นไผ่สองข้างทางอะ ข้างๆก็มีสระน้ำนะครับเป็นสระขนาดใหญ่ ข้างในนี่ก็เป็นถนนต้นไผ่สวยงามครับ แดดแทบจะลงมองไม่เห็นส่องไม่เห็นพื้นเลยนะ ส่อง ลำไรลำไรอะแต่ว่า เพราะว่าต้นไม้มันโค้งบังบังขอบถนน สวยงามเลยครับ เห็นมีคนมีคนขายดอกไม้ฮะ เขาขับมอเตอร์ไซค์มาจากนู่นนะที่ผมขับผ่านมานะเขาขับมาบอกแล้วว่ารถขึ้นไปได้เนี่ยครับ นะ เขาขายดอกเขาขายดอกไม้นะคนมาไหว้พระก็จะมีคนมาขายดอกไม้ตรงนั้น ก่อนจะถึงวัดนะครับมันมีที่เขายืนขายอยู่ตรงสี่แยกไอ้ผมว่าขับผ่านมา ผมไม่แวะซื้อดอกไม้เพราะผมขับผมผมยังไม่เห็นวัดนะนะ ก็เลยขับผ่านเข้ามาเลยพอผ่านขึ้นมาปุ๊บ เชื่อไหมว่าผมเข้ามาผมก็เก้ๆกังๆงงๆพี่เขาอะนะขับมอเตอร์ไซค์จากตรงโน้นมาเลย ขับตรงที่ก่อนทางเข้าอะขับมา ขับมาบอกว่ามันมีทางขึ้นเอารถยนต์ขึ้นไปได้พี่ก็บอก เป็นทางเขานะครับ พี่เขาก็แนะนำว่าให้ไปไปมีอีกวัดหนึ่งใกล้ๆกันเขาเรียกอะไรศาลาพันห้องนะ
อ่าตัวนั้นจะเป็นวัดสี่แยกแสงเพชรค่ะ
โอ้วัดสี่แยกแสงเพชรมีอีกที่หนึ่ง
จะจะมีเอ่อเป็นพระนอน เป็นโบสถ์ไม้ และก็ลาพันห้อง
อ๋อนั่นมีอีกที่หนึ่ง
ก็เจดีย์
ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราไปตรงนี้แล้วเดี๋ยว ไปตามนี่เขาก็มีปั้นสิงโตขนาดใหญ่นะครับ ข้างบนนั้นก็เป็นถ้ำนะครับนี่ก็มาไหว้พระตรงนี้ก่อน เขาแนะนำให้ไหว้พระตรงนี้ก่อน อืม นี่มีพระพุทธรูปปางเลไลนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปขาวอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ นะครับ แล้วก็พระพุทธรูปขาวองค์นี้นะ นะครับ จากที่ผมไหว้พระด้านล่างเสร็จแล้วเขาก็แนะนำว่า ให้เราขึ้นไป ไหว้พระข้างบนด้วย วัดถ้ำแสงเพชรนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลมะแซวนะครับอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ห่างจากตัว อำนาจเจริญราวสักยี่สิบกิโลได้นะครับ นี่ก็เป็น หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชานะครับนะ รูปปั้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นที่ไหว้พระอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น รูปปั้น หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชานะครับ นี่ มีแสงเพชรตรงนี้นะครับ นี่เป็นดูดถ้ำเข้ามานะนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น ท่านเคยสร้างน่าจะเป็นกุฏิพระนะครับข้างบน นะห้ามขึ้นนะครับห้ามโยมขึ้น เราผมก็ไม่พาขึ้นไปนะครับ พามาเดินชมตรงนี้มี แล้วก็มีที่ รัชกาลที่เก้าครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับก็จะมีน้ำ ประปรายนะครับ ตรงนี้เป็น กุฏิเก่านะ แต่ธรรมชาติก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับป่าไม้ มันจะมีน้ำ หน้าฝนนะก็จะมีน้ำไหล ตามผนังเขานี่นะ นะก็จะเป็น ซอกหลืบถ้ำเข้าไป ตรงนั้นก็จะเป็นน่าจะเป็นห้องน้ำนะ ข้างบนนี้ไม่ได้มีพระประจำวัดนะครับก็บอกว่าหลวงตาจำวัดอยู่ข้างล่าง ครับแต่ก่อนน่าจะเคยมีอยู่ประจำแหละ นี่พญางูใหญ่นะครับ พญานาคราช ก็ขึ้นบันไดตรงโน้นไปนะก็จะเป็นเหมือนดาดฟ้านะครับข้างบนก็จะไปเชื่อมต่อกับหลังเขา ที่อยู่ด้านบนนะครับน่าจะเป็น อ่าเป็นป่าเป็นเนินหินอยู่ข้างบนแต่ว่าผมดูทรงแล้วมัน นั่นเลยไม่ได้ขึ้นไป เพราะหน้านี้มันหน้าฝนด้วยนะผมกลัวลื่นไม่ใช่อะไรพวกดุกๆตามก้อนหินมันจะมีตะไคร่น้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าข้างบนคงจะไม่มีอะไรมากจะเป็นแบบ พลานหิน อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมี เดี๋ยวเราขับลงไปอีกเขาบอกให้ขับลงไปแล้วเดี๋ยวไปชมอีกหลายจุดอยู่ มีศาลาพันห้องมีอะไรอย่างที่พี่เขาบอกเดี๋ยวไปด้วยกันครับกำลังขับรถลงนะครับนี่ทางลง ตรงนี้มีพระ เนี่ยครับตรงนี้มีพระ นาคปกนะครับ จุดนี้ นี่ครับตรงนี้มีพญานาคนะครับ นี่เป็น พระใหญ่นะครับตรงกลางวัดถ้ำแสงเพชรเลย นี่ผมชอบท่านเขียนคำกร ของแสงเพชรไว้อย่างนี้นะฮะ คือแสงเพชรแสงธรรมนำชีวิต คือดวงจิตภาวนาหาเหตุผล คือแสงธรรมสว่างไสว ในกมล คืออุบล ปางเหนือน้ำยามอรุณ คืออุบลคือดอกมะบัวนะครับยามเหนือน้ำ พระใหญ่นะครับถ้ำแสงเพชร ก็มี ส่วนใหญ่พระจะอยู่ข้างล่างนะครับข้างบนจะเป็นถ้ำแล้วมีถ้ำอะไรอีกถ้ำหนึ่งถ้ำโคนอนอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับถ้าจะลงดีเทลเยอะๆคงไม่ไหวฮะ นี่กำลังก่อสร้างกุฏิ ขออนุญาตพาชมคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไป ห้องอะไรนะศาลาพันห้องที่เขาบอกว่าสวยๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไหว้พระใหญ่ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ไปเนาะพระ ประธานอยู่กลางวัดองค์ใหญ่นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมมาไหว้กัน จากวัดถ้ำแสงเพชรมานิดนึงนะมีทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้เป็นสถานีควบคุมบรรยากาศภูสิงห์ภูผาผึ้ง ภูสะดอกบัว อ๋อนี่คืออุทยานเดียวกันนะฮะภูสิงห์ภูผาผึ้งภูสะดอกบัว ภูสะดอกบัวนี่ผมเคยไปนอนแล้วนะครับผมเคยมานอนแคมปิ้งมากางเต็นท์กับลูกครั้งหนึ่ง ไอ้ภูสะดอกบัวนี่ไม่ไกล ไม่ได้อยู่บนภูเขามากเท่าไหร่แล้วมีสระน้ำอยู่ใกล้ๆสระน้ำแต่เขามีเรือไอ้นี่ เรือแคนูเรือคายักอะครับไว้ให้พายเล่นอยู่ที่นั่น ตรงนี้เป็นป้ายอีกวัดหนึ่งนะวัดสี่แยกแสงเพชร สาขาที่ห้า วัดหนองป่าพงอ๋อน่าจะเป็น หนองป่าพงที่พูดถึงคือวัด อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ อันนี้เป็นสาขาที่ห้าเป็นเหมือนวัดสายปฏิบัติเหมือนกันกับที่ที่ถ้าคลิปก่อนนะใครเคยดูของผมคลิปก่อนหน้านี้ จะมีคลิปหนึ่งนะที่ผมไปถ่ายที่เจดีย์เกตแก้ว ซึ่งนั่นก็เป็น วัดสาขาของวัดหนองประพง เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นวัดสาขาหนองประพงแห่งที่ห้าน่าจะเป็นสาขาเดียวกันกับวัดหนองประพงที่ ที่ อุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัดนี้กันครับทางนี้เราก็เลื้อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเลาะและเลาะเลาะขึ้นแนวเขานะครับขึ้นชันไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ชันแรงนะ ครับครับขึ้นเหมือนขึ้นเนินนะขึ้นเขาไปเรื่อยๆ แต่แดดนี่แทบส่องลงมาไม่ถึงนะเพราะว่า ต้นไม้มันเยอะมันอุดมสมบูรณ์นะหน้าฝนใบไม้มันปกเส้นทาง นี่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ อืมมีเจดีย์ด้วย นี่ฮะที่เราที่ผมมองเห็นจากถนนใหญ่ๆโน่นนะมา น่าจะเป็นวัดนี้แหละครับ วัดสี่แยกแสงเพชรโอ้ คุณมาดู ศาลานี่หน่อยสวยจริงครับศาลานี้สุด โอ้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 ทำไมขึ้นมานี่ถือว่าพลาดนะครับ ถ้ามาวัดแสงเพชรแล้วไม่มาวัดนี้ต่อนี่ผมต้องบอกเลยนะว่าพลาดแน่ๆเลยผมต้องพลาดแน่ๆเลยมาดูเลยเนี่ย ดูหน้าบันนะครับดูตามศาลาอู้ลายกระหนกลายไทยที่ สวยมากครับเป็นลายไทยประยุกต์ เป็นมัจฉาเป็นน้ำเป็นวาลีเป็นอะไรประมาณเนี้ย สวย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  อ่า เดี๋ยวลงไปชมวัดสวยด้วยกันครับ
ปุ๊บเราก็จะเห็นด้านหลังของศาลานี้นะครับ เราไปดูด้านหน้ากัน ขนาดด้านหลังยังสวยขนาดนี้นะคุณดูดิ อู้ข้างหน้าจะขนาดไหนไปเราไปชมกัน ผมว่าอยู่เพราะว่าผมมองเรามองขับรถมาจากด้านล่างมองเห็นทะลุไปไหมฮะทะลุต้นไม้ไปจะเห็นทิวเขาด้านล่าง เห็นป่าไม้ด้านล่างผมมองขึ้นมาเห็นศาลาอยู่ข้างบน
วัดสี่แยกแสงเพชรนะครับหรือวัดถ้ำแสงเพชรนะครับเป็นคนละวัดกันนะแต่ก่อนเขาบอกว่าเป็นวัดเดียวกันนะ พระลูกวัดท่านก็บอกว่าแต่ก่อนก็เป็นวัดเดียวกันนั่นแหละตั้งอยู่บน เชิงภูเขาเขาเรียกภูเขาภูเขาขามนะครับ แต่วัดสี่แยกแสงเพชรเนี่ยเป็นวัดสาขาที่ห้าของวัดหนองป่าพง
เดิมทีเขาเรียกวัดนี้ว่าภูถ้ำขาม หรือ ถ้ำพระใหญ่นะครับ แล้วก็ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่ชาสุภัตโตนะครับ ผู้ที่ริเริ่มสร้างวัดถ้ำแสงเพชร เอ่อซึ่งหลวงปู่ชาสุภัทโทนี่ท่านก็เป็น เอ่อพระ ลูกศิษย์องค์หนึ่งนะครับของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่ในสายปฏิบัติเลยนะครับ หลวงปู่มั่น
ครับเดี๋ยวเราไปชมเจดีย์นี้ก่อนนะ แล้วมีพระปางไสยญาติอีกมี อีกศาลาหนึ่ง
ภายในเจดีย์นะครับมี รูปเหมือนของหลวงปู่ชาสุภโทนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นงานจิตรกรรมฝาผนังนะครับล้อมรอบชั้นล่างนี่จะเป็นเหมือน ชีวประวัติของหลวงปู่ชานะครับส่วนด้านบนก็เป็นเหมือน ของพระพุทธเจ้านะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังสวยงามครับ แล้วก็ตามตู้กระจกนี่ฮะก็จะเห็นเป็น อัฐิของท่านนะครับเป็นอัฐิพระอรหันต์นะครับเป็นเหมือนแก้วลักษณะคล้ายแก้วคล้ายมุกคล้ายเพชรคล้ายอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็ผมลงจาก เจดีย์หลวงปู่ชานะครับ ไปดูพระปางไสยญาติองค์ใหญ่มากครับ เนี่ยฮะ
โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก นี่เป็น แนวลานหินนะครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ใหญ่จริงๆ โอ้ยาว เดี๋ยวผมดูข้อมูลให้นะว่ายาวกี่เมตร แต่องค์ใหญ่มากพระพุทธปางไสยาสน์ใหญ่มากครับ แดนเคารพนะครับ พระพุทธไสยาสน์พระพุทธโพธิญาณ ภัทรมหาราชตามแบบของสมเด็จพระกรมพระยาประดำรงราชานุภาพ บุญทรง นุชนอกบุญสถาปนิกกรมศิลปากรนะเป็นผู้สร้าง ใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่จริงๆ ถามพระท่านครับยาวกี่เมตร เออมีน้ำตกด้วยนะครับตรงนี้ นี่นะครับมีพระหยกเขียว ตรงนี้ด้วย มาไก่ มาไก่จริงๆนะ เราก็เลย อืมนี่เป็นศาลาใหญ่นะครับที่ว่าศาลาพันห้องนะครับศาลาใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ กว้างพอสมควรนะศาลามันสวยมากครับ ที่เราผ่านมาเนาะตรงนี้ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินทางกลับละ จะลงจากวัดนี้ก่อน ครับตอนนี้ผมกำลัง จะเดินทางนะครับออกจาก วัดถ้ำแสงเพชรเนาะแล้วผมจะเดินทางไปที่อีกวัดหนึ่ง สำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับเป็นการเดินทาง one day trip นะครับมาชมวัดสวยๆที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สำหรับ ตอนแรกนะครับคลิปนี้ผมถือตัดเป็นตอนแรกแล้วกันเนาะ เพื่อ การสะดวกในการรับชมแล้วก็ไม่เสียเวลารับชมมากนะครับ สำหรับตอนแรกก็จบลงตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีตอนต่อไปอีกวัดหนึ่งนะครับอยู่ในอำนาจเจริญอย่าลืมติดตามนะครับ เหมือนเดิมครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังรับชมช่องไปหาเลาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมด้วยกันด้วยแล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสำหรับช่องไปหาเลาะครับผม สวัสดีครับ